เอา นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ อู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มานะครับผม ติดตัวคีบนะครับผม ตัวคีบอยู่ที่ อยู่อำเภอหยังเหรอต่อ อำเภอเมืองเลยเนาะ อำเภอเมืองสระแก้วนะครับพี่น้องนะครับ พอเราสั่งไว้นะครับ จะโดนเปลี่ยนนะพี่น้องเด้อนะครับ เอาถอยสุดเลยพ่อ ถอยไปอีก ถอยไปอีกเลยนะครับ มาคีบเดียวนะครับผม แล้วก็จะได้ไปส่งน้ำยงมันต่ออีกนะครับ มื้ออื่น มื้อฮื้อ วันนี้อาจจะเป็นมื้ออื่นนะครับ อยู่ที่แถวๆ สุรินทร์นะครับ ได้บ่ต่อเอาว่า ได้ดอกพี่ หัวอยู่พี่ เอาท่านี้ดีกว่า เปลี่ยนท่าไหมพ่อ นะครับ ทีมงานเฮามานะครับ สี่คนนะครับพี่น้อง พูดนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนท่าไหมพ่อ อันนี้บ่แม่นคีบอ้อยเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเอามาคีบไอ้ยูคานะครับ พอเราไปคีบยูคา ตัวนี้ที่เป็นสีน้ำเงินนะครับผม นี่แหละรถแก่ไม้ยูคาเราต่อ แล้วคีบ นี่แหละ เราขึ้นนี่แหละ รถแก่ไม้ยูคา แล้วเหมายูคานะครับ เป็น 45 แรงนะครับ ตัวนี้นะครับ บ้านโคกสัมพันธ์พี่น้องเด้อนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้วนะครับ ถ้าผู้ใดมีประเภทว่าเหมายูคานะครับ ก็สั่งคีบได้นะครับผม บ่ว่าจะสิภาคเหนือภาคใต้นะครับผม จะไกล <laughs> จะไกลหลายครับ บ่แม่นว่าอันผู้ใดชายแดนภาคใต้ก็คิดๆ อยู่นะครับ แต่ว่าก็นะครับ ไปได้ก็สิไปให้นะครับผม แถวใดที่เหมาไม้ยูคา เหมาหยัง อันนี้คีบเก่านะพ่อนี่ คีบดากกันบ่นี่ คีบดาก คีบดากมันได้แบกคือเก่ากันบ่ คีบดากมันได้แบกกันบ่
บ่ได้แบกแล้ว
เฮ็ดจังได
มาก็จับยกยกที่คน
โอ้
เอามากองไว้นะ
กองไว้แล้วเฮาเฮ็ดจังไดทีนี่
เอากองไว้หลายๆ แล้วบรรลุรถเอาไปนี่ก็จับขึ้นจับขึ้นดิ
โอ้ จับขึ้นโยนขึ้นโยนขึ้น
เออ
โอ้ อันนี้คีบดากมัน
ถอยออกมา ย่ำรถ ไอ้รถทุกเข้าไปบ่ได้
ครับ
ย่ำฝน
เอาบัดทีนี้เอาทั้งสองอย่างเลย ทั้งหัวทั้งท้ายเลยบัดทีนี้
ถ้ามันใส่ได้ก็สิเอาท้ายเอาหัว
เออ เอาหัวเอาท้ายเลยเหรอ
โตตัวกันเอาได้ไหม
ครับ ใส่หัวใส่ท้ายเลยบัดนี้นะครับ โอเค พี่น้องเขาจะติดตามชมกันนะครับ กะนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังลองระบบน้ำมันนะครับ ว่ามันรั่วมันซึมหม่องใดบ่ครับผมนะครับ กะนะครับ อยู่อำเภอเมืองเลยพี่น้องนะครับ พอเราเอามาติดไอ้คีบแบบนั้นนะครับ คีบไม้ยูคานะครับผม เราก็สิได้อยู่ประมาณปีละ 200 ตันอยู่นะครับ แล้วก็เอาไปรับจ้างนำ ตัวนี้เป็นสี่แข้วนะครับเด้อ เฮ็ดเป็นสี่แข้วให้นะครับ เพราะว่าไม้ยูคามันต้องเฮ็ดสี่แข้วนะครับ ไม้ยางไม้หยังที่ละต้องเฮ็ดเป็นสี่แข้วนะครับ ตัวนี้ กระบอกคู่คือเก่าพี่น้อง ตีคู่ให้นะครับ จุดนี้ก็นะครับ ที่เป็นเหล็กรางสามข้างในนะครับ เสียบเหล็กรางสามเชื่อมข้างในนะครับ เสียบมาฮอดนี่พี่น้อง แล้วก็แทงมาฮอดเหล็กตัวนี้นะครับ นี่นะขาไหม นี่ครับ ตัวนี้ก็ที่รับกันกับเหล็กหน้าสามนะครับ ที่เสียบข้างใน ด้านข้างที่มีน็อตนะครับ หกหุน ฝั่งละสอง ตัวนี้ก็ที่ยึดอีกนะครับผม ยึดฝั่งละ นี่แหละ สองคือกันนะครับ เป็นสี่ เป็นรวมเป็นแปดนะครับ กระบอกฟอร์ดใหญ่นะครับผม พี่น้อง หัวอัดจาระบีมีทุกจุดนะครับ ใส่แป๊บหนานะครับให้ ตัวนี้ ถอดเฉพาะคอนี่ก็ได้นะครับ แล้วก็ค้ำไว้นะครับ เอาไม้เอาหยังค้ำไว้สบายๆนะครับ เพราะว่าน้ำหนักมันอยู่ข้างล่างอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เฮาค้ำไว้น้อยๆก็อยู่แล้ว ตัวนี้กระบอกใหญ่ดึงให้นะครับเด้อ ถ้าผู้ใดอยากได้กระบอกน้อยก็บอกผมนะครับเด้อ ตัวดึง <laughs> แล้วแต่มักนะครับ แต่ราคาส่ำเก่าคือเก่านะครับผม นี่ครับ ใส่แป๊บ ข้างบนก็เดินแป๊บสี่เส้นให้นะครับ ตัวนี้เฮ็ดเป็น 3 in 1 ก็ได้เด้อครับเด้อ ถ้าผู้ใดมีมันพร้อมนะครับ ก็ อันนี้ถอดไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาง่ามันมาเสียบใส่ เราไปยกมันต่อเลยนะครับ ถ้าผู้ใดอยากได้ปุ้งกีมาตักขี้ไก่ขี้หยังก็สั่งปุ้งกีมาต่อได้อีกนะครับ ได้หลายอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็นะครับ ช่องทางการติดตาม กะเหลืออีกหลายตัวครับ คีบพี่น้อง สำหรับเดือนนี้นะครับผม เดือนนี้ก็ติดไปคันที่สองอยู่นะครับ แล้วก็สิไปพุ้นละ ชัยภูมิต่อ แต่ว่าให้ไปส่งเครื่องยกมันก่อนนะครับผม พุ้นละ ทางสุรินทร์ก่อนนะครับ นี่ก็เป็นคนโทนสามแกนนะครับผม ตัวนี้ เดินสายลักษณะแบบนี้นะครับ มีแป๊บอยู่เทิง แต่ว่าส่วนนี้ที่เป็นสายทั้งนั้นนะครับผม ตัวนี้นะครับ เอามาคีบไม้ยูคานะครับ เอาออกมา คันน็อตเฮา เตรียมโกโฮมตัวเฮา ฟ้าวไปหว่านข้าวตัว ผู้ใดทันหว่านข้าว มีให้ชมทุกวันนะครับพี่น้อง สำหรับอู่เฮา บ่ว่าแต่สิเป็นแนวคีบ แนวยกมันนะครับผม ผานขุดนะครับ เด้อก็มีนะครับ ตัวถ่วงหลัง ถ้าผู้ใดอยากได้ตัวสั่งคีบนะครับ ตัวถ่วงหลังก็มีนะครับ 9,500 นะครับเด้อ สั่งไปพร้อมเลยนะครับ ตัวนี้ ถังถ่วงสวยๆนะครับ มาตรฐานนะครับ 9,500เท่านั้นนะครับ ไม่แพงนะครับ ยัดเหล็กให้อย่างเดียวนะครับ น้ำหนักถ่วงได้ประมาณ 400 โลพุ้นล่ะครับ ยกก่อนไกลดอก เอา นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ น้องเด้อนะครับ ก็เดี๋ยวจังไปพ้อกันนะครับ อยู่พุ้นละ อยู่แถวแถวสุรินทร์นะครับ ไปติดแนวยกมันกันก่อนนะครับผม เดี๋ยวคีบชัยภูมิกะเดี๋ยวรอบต่อไปนะครับเด้อ 47 แรงนะครับผม สีน้ำเงินด้วยกันแหละครับ อยู่ชัยภูมินะครับ สีน้ำเงินก็ประมาณนี้ เอ้ย 47 แรงก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปส่งแนวยกมันให้ FC ก่อนนะครับ เพราะเพิ่นย้านฝนว่าซั่นว่า โอ้ ฝนกำลังมาพี่น้องพุ้นน่ะ มื้ออื่นกู้ที่เห็นตัดยูคาแต่มื้ออื่นพ่อนะครับ คีบอเนกประสงค์ราคาเบาๆนะครับพี่น้อง ถอดง่ายๆนะครับผม ถอดน็อตนี่ละ สี่ตัวข้างในเลยพี่น้อง ฮะ โอ้ เออ <laughs> พ่นสีเด้อ สร้างสีเด้อ นะครับ สามแกนนะครับพี่น้อง ใกล้ๆ มือเฮานี่แหละ ตัวนี้นะครับ งับนะครับ ตัวนี้ยกขึ้นนะครับเด้อ ตัวนี้ยก ตัวนี้ดึงนะครับ งับ ตัวนี้ก็คว่ำหงายนะครับ สามอัน ตรงนี้นะครับผม ตัวนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เรียกหลายคันอยู่เด้อพี่น้อง ที่ไปติดให้เอฟซีเฮานะครับ ข้างเทิงก็เป็นแป๊บนะครับเด้อ ล็อกให้อย่างดีพอละ นี่พาขึ้นเบิ่งนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เด้อ สายเฮาเป็นแป๊บนะครับ พ่อเราเอามานั่นนะครับ นี่ละรถเรา รถแก คีบยูคานะครับ คีบยาง คีบอ้อย แต่ก็ได้เบิดแหละครับ พ่นด้านข้าง นี่นะครับ แป๊บสี่เส้นนะครับพี่น้อง ล็อกหลังคาให้นำนะครับเด้อนี่ ล็อกหลังคายึดน็อตได้นะครับตัวนี้ ยึดน็อตพร้อมนะครับ อยากถอดก็ถอดได้เบิดแล้วครับ คลายน็อตออกก็ถอดออกได้นะครับ ถ่างออกจักหน่อยก็ได้ หรือแล่นออกก็ได้นะครับ น็อต 6 คูณ 8 ตัวนะครับ ล็อกให้ โอเคพี่น้องเนาะ จั่งไปพ้อกันนะครับ